การเลือกเครื่องคอนโซลสักเครื่องให้ตัวเองในการเล่นเกมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ เพราะในตลาดทุกวันนี้เนี่ยมีทั้ง Nintendo Xbox PlayStation ไหนจะเครื่องอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเครื่องหนึ่งกัน ที่คนในทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือ PS3
กองแท็บ
ในทุกวันนี้นะครับ มีหลายคอนโซลมาก ๆ ให้เราเลือกกัน ไม่ว่าจะเป็นทางค่ายของ Nintendo ก็ออก Nintendo Switch 2 ส่วน PS5 หรือ PlayStation เนี่ย ก็กำลังจะมีข่าวลือออก PS6 มา ซึ่งทุกวันนี้นะครับ เราเลือกเครื่องยากมาก ๆ เลยในการเลือกเครื่องเกมสักเครื่องหนึ่ง แต่สำหรับผมนะครับ เครื่องคอนโซลเครื่องแรกของผมที่ได้จับนั่นคือ PS3 เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับว่า PS3 ในปี 2025 เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครนะครับที่คิดจะซื้อในตอนนี้ ถ้าถามเรื่องความคุ้มผมบอกเลยนะว่าคุ้มมากนะครับ อย่างแรกนะครับ PS3 เนี่ยในตอนนี้มีราคาค่อนข้างถูกครับ ไม่เกิน 4,000 แน่นอน ถ้าไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ หมายถึงมือ 2 มือ 2 เนี่ยจะไม่เกิน 4,000 นะครับ ส่วนราคาไม่เกิน 4,000 เนี่ยเขาก็รวม accessory ต่างๆ ให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็ PS3 มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ และแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกชื่อรุ่นแยกย่อยออกไปอีก ซึ่งเป็นรหัส number ของรุ่นนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็น Super Slim ซึ่งมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Fat Slim แล้วก็ Super Slim เครื่องที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือ Super Slim เนื่องจากเป็นเครื่องที่เล็กที่สุด และปัญหาน้อยที่สุดเองครับ Fat กับ Slim เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องไฟเหลืองไฟแดงนั่นเองครับนั่นก็คือบอร์ดไหม้ความร้อนสูง ส่วน Slim เนี่ยเขาลดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ PS3 เนี่ยมีราคาค่อนข้างถูก เพราะว่าเครื่องเกมนี้นะครับเป็นเครื่องเกมที่ออกมาหลายปีมากๆแล้ว ค่อนข้างเป็นเครื่องเกมเก่านะครับราคาเลยค่อนข้างถูก แต่การหาเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องไปเผื่อตังค์ที่จะซื้อแผ่นเลยนะครับถึงคุณจะเป็นสายเก็บแผ่นเนี่ยบอกเลยว่าแผ่นเนี่ยโคตรที่จะราคาถูกมากนะครับและก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับนั่นก็คือไปเล่นเถื่อน คือการเล่นเถื่อนนั่นเอง เราสามารถโหลดเกมได้เต็มความจุ ถ้าสมมติมี1เทราไบต์อาจจะเล่นได้สัก 75 เกมแล้วก็โหลดมาเราไม่ต้องไปซื้อแผ่นเลยนะครับโหลดเกมมาฟรีๆแต่ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นสายมืดนั่นก็คือเถื่อนนั่นเอง และเกมของ PS3 เนี่ยนะครับเป็นเกมที่มีคุณภาพเป็นปานกลาง ทุกคนจะงงนะครับเกมที่คุณภาพปานกลางเป็นไง เกมในทุกวันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าเป็นเกมที่มีกราฟิกอย่างเช่น PS5 ออกมาเนี่ยหลายๆเกมอย่างเช่น God of War Ragnarok หรือเกมอื่นๆ ภาพเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเงาจัดเต็มสวยสุดๆ หลายเกมก็ออกมาเยอะมากนะครับ ที่เน้นเรื่องภาพสมจริง มี user บางคนนะครับ ไม่ได้ชอบเกมที่ภาพสวยเลยครับ แต่เขาชอบที่ art style แล้วก็ gameplay มากกว่า ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่หลายๆ ค่ายเกมนะครับ พยายามที่จะออกตัวเกมเนี่ยให้มีกราฟิกที่สวย แต่ gameplay จำเจมาก ยิ่งเกมที่มีภาคต่อมาหลาย ๆ ภาคเนี่ยก็อย่างเช่น Assassin's Creed นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าภาคล่าสุดมันเละขนาดไหน ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ แต่ PS3 เนี่ยมีเกมที่คุณภาพเป็นปานกลางครับ ซึ่ง PS3 เนี่ยเขาออกมาหลังจาก PS2 ส่วนหลังจาก PS3 เนี่ยมีเครื่อง PS4 ซึ่งมันจะอยู่ประมาณปานกลางพอดีครับ ซึ่งความเป็นปานกลางนี่แหละครับ ความสนุกในยุค PS2 มันยังคงอยู่ แต่ก็ให้กราฟิกที่ไม่ได้ไม่สวยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวย แต่ก็ ไม่ถึงขนาดปัจจุบันนะ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับ เหมือนเครื่องในยุค gen ใหม่ๆเนี่ยแหละครับ มันคือความเป็นปานกลางของ ps3 อย่างแน่นอนครับ ทุกๆ เครื่องคอนโซลจะมีเกม Exclusive เป็นของตัวเอง ซึ่ง ps3 นี่ก็มีครับ เกม Exclusive ที่ลงให้เนี่ย บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เรียกว่าถึงจะนอกกระแสไปบ้าง แต่ยุคนั้นถือว่าได้รับความนิยมนะครับ อย่างเช่น God of War Uncharted Tomb Raider นะครับ 3 เกมนี้นะครับ ถูก port ลงให้กับ ps3 แล้วก็จะเป็นภาคที่เด็ดๆ ทั้งนั้นเลย อย่างเช่น God of War เนี่ย ก็จะออกภาคใหม่ ซึ่งเป็นภาคที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตาเท่า PS2 แต่ก็เป็นภาคที่สนุกใช้ได้ Uncharted นะครับ ก็ออก Uncharted 3 ซึ่งเป็นบทสรุปของทุกภาคของ Uncharted นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องคอนโซลเนี่ยที่ ให้กำเนิดเกมตำนานใหม่ๆขึ้นมาเลยนะครับ และเครื่องนี้นะครับเล่นสายมืดได้ง่าย บอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่ทางที่ดีนักนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นแผ่นแท้เนี่ยเล่นได้เข้า PSN ได้ แต่สำหรับใครที่เล่นเถื่อนต้องชอบเครื่องนี้แน่นอนครับ PS3 PS3 เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่ลงเถื่อนง่ายมากๆ แค่คุณมีทักษะการลงโปรแกรม แล้วก็มีแค่แฟลชไดรฟ์แค่นี้นะครับ แต่ผมจะไม่บอกนะครับว่าวิธีการลงเนี่ยมันลงยังไง เพราะว่ามันเป็นเกมเถื่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้เนี่ย YouTube มีเยอะแยะไปหาเอานะครับ ผมจะไม่พูดในช่องผมนะ แล้วผมมีไหมมีครับ ผมก็เล่นสายมืดเหมือนกันนะ ผมเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นตัวนี้เลยนะครับ และ PS3 เนี่ยข้อเด่นข้อดังของมันเลยนะครับ ที่มีติดตัวมาตั้งแต่ยุค PS2 นั่นคือมันเล่นหนังได้ครับ PS2 เนี่ยมันจะเล่นได้แค่หนัง DVD นะครับ แต่ว่า PS3 เนี่ยเล่นแผ่น Blu-ray ได้แล้วครับ ซึ่งแผ่น Blu-ray เนี่ยมันติดยาวไปถึง PS4 เลยนะ แล้ว PS5 ค่อยเป็นแผ่น Blu-ray 4K นะครับ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังและเก็บแผ่นหนังเนี่ย แน่นอนครับ แผ่น Blu-ray เนี่ยมันเก็บไฟล์ได้เยอะกว่า หนังมันก็ต้องมีคุณภาพมากกว่าพวกสตรีมมิ่งออนไลน์ทั่วไปนะครับนี่แหละครับคือข้อดีมาเล่นแผ่น Blu-ray ได้ และในราคา rate 2,000ถึง4,000 เนี่ยไม่ต้องไปซื้อเครื่องเล่น Blu-ray มาเพิ่มนะครับ ซื้อแค่ PS3 เนี่ยถามว่าคุ้มไหมคือได้ทั้งเล่นเกมเล่นเน็ตได้ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องเล่นหนังได้นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับใน rate ราคาเท่านี้ แต่ก็ต้องเป็นมือ2นะมือหนึ่งก็ราคาเท่านี้น่าจะไม่ได้นะครับเราพูดข้อดีมาเยอะแล้วนะครับข้อเสียมีอะไรบ้าง เชื่อไหมผมพูดข้อดีขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเป็นเครื่องที่มียอดขายตกต่ำสุดของ Sony เลยนะครับเครื่องเกมเนี่ยเพราะว่าตอนมันออกมาแรกๆนะครับคนผู้ผลิตเขาคิดอะไรไม่รู้ของเขาเขาใส่ชิปซูเปอร์คอมพิวเตอร์เข้าไปมันเป็นชิปที่ระบบประมวลผลเนี่ยโหระดับสุดยอดมากนะครับทำให้ผู้พัฒนาเกมเนี่ยแม่ง port ลงไม่ได้มัน port ลงเกมมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นชิปที่เป็นชิปใหม่ คนที่สร้างเกมก็ต้องเรียนรู้โค้ดจากชิปนี้เรียนรู้การสร้างเรียนรู้อะไรจากชิปนี้นะครับซึ่งมันเป็นชิปใหม่แล้วมันเป็นชิปแบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์และในสมัยนั้นนะครับถ้าจะให้การสร้างเกมลงเครื่องที่มีชิปซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันก็ออกจะเกินไปหน่อยมันเกินยุคเกินสมัยไปแล้วมันต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเลยมีเกม port ในเครื่องนี้น้อยมาก และเครื่องอ่ะมันก็แพงมากด้วยเช่นกันนะครับ ยิ่งยุคตอนนั้นมันค่าเงินมันยังไม่ได้เท่าตอนนี้ถูกไหมมันก็แบบ 30,000 40,000นะโอ้มันแพงมากนะครับเขาก็เลยเรียนรู้โซนี่อ่ะยอมปรับราคาให้ลดลงมานะครับคือการปรับราคาของเขาเนี่ยขาดทุนไม่ขาดทุนมากนะครับเขาก็เลยปรับราคายอมขาดทุนนานมากจนออกรุ่น Super Slim มาเนี่ยมันเริ่มจะค่อยๆดีขึ้นปัญหาไฟเหลืองก็ลดน้อยลง แล้วก็ค่อยๆมียอดขายดีขึ้นตามกันไปนะครับไม่ได้มายอดขายดีที่ Super Slim นะเขาก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ จนเขาได้กำไรในที่สุดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอีกนานของ Sony เลย และนี่คือข้อเสียหลักๆนะครับส่วนข้อเสียย่อยก็มีนะครับอย่างเช่น HDMI เนี่ยเสียง่ายนะครับถอดบ่อยไม่ได้ไม่งั้นเราก็ต้องไปใช้สาย AV แทนซึ่งถ้าใช้สาย AV เนี่ยคุณภาพภาพมันจะต่ำลงนะครับแล้วก็อีกอย่างเลยคือปัญหาไฟเหลืองนะครับไฟเหลืองไฟแดงมันมาตั้งนานแล้วนะครับหลายเครื่องเป็นอย่างนี้กันนะครับแม้แต่ Xbox เนี่ยก็เป็นนะครับแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อ Super Slim เนี่ยปัญหานี้จะแทบไม่มีเลยนะเขาแก้หมดแล้วนะครับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคือสำหรับผมซื้อเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมใช้โปรเจคเตอร์ในการเล่นนะครับภาพ run เป็น 1080 บ้าง 720 บ้าง แต่ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างรับได้ ภาพสวยไม่มีปัญหานะครับเพราะภาพบางเกมยังพูดได้เลยนะครับว่ามันเป็นภาพมันยังเป็นเกมที่สวยอยู่ถ้าเทียบในปัจจุบันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อมือสองนะครับแนะนำให้ตรวจเช็คเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ถามคนขายถึงข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันที่จะมีปัญหาตามมานะครับเพราะนี่ก็เป็นเครื่องเกมที่ผลิตมา 10 กว่าปีแล้วมันคงจะไม่มีผลิตใหม่แล้วนะครับมันก็น่าจะเป็นเครื่องแบบคล้ายๆเก่าเก็บนั่นแหละครับแล้วก็ต้องตรวจเช็คให้ดีๆนะครับแต่ผมก็ขอแนะนำอีกนิดนึงเครื่องในราคา rate 3,000ถึง4,000เนี่ยถ้าคุณเพิ่มเงินไปอีกสัก 2,000เนี่ย2,000 3,000เนี่ยมันก็จะได้เครื่อง PS4 มือ 2 แล้วนะครับสำหรับคนเนี่ยที่กำลังชั่งใจว่าจะไปซื้อเครื่อง PS4 ดีไหม PS4 เนี่ยเล่นมืดยากนะครับสายมืดเนี่ยเล่นยากมากแล้วคุณก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อแผ่นซึ่งเป็นแผ่นที่มีราคาแพงกว่าแผ่น PS3 แน่นอนครับคือถ้าคุณน่ะไม่ติดเรื่องตังค์นะและอยากได้แค่อยากได้เครื่อง 3,000 4,000 แล้วส่วนเกมเนี่ยคุณค่อยไปบริหารเอาได้นะครับและชอบเกมแบบกราฟิกใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับไปเลยครับ PS4 เนี่ยแนะนำสำหรับคุณเลย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่งบประมาณน้อยอย่างผมนะครับผมก็งบประมาณไม่ค่อยเยอะนะผมก็ซื้อเป็นเครื่อง PS3 เอาเพราะว่าเล่นมืดได้แถมแผ่นก็ถูกนะครับและภาพเกมเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะครับแต่มันต้องยอมรับนะมันไม่ได้มีเกมใหม่ๆแบบ PS4 นะ Ark ไม่ได้ลงในเครื่องนี้นะครับ Fortnite ไม่มี Minecraft ภาคก็จะเป็นภาคแบบเก่าๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมใหม่ๆก็ต้องไป PS4 นะครับ
KONGTAB
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ตั้งใจฟังนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อย ก็สำหรับใครคิดถึงคอนเทนต์เกม Roblox ของผมนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เล่น Roblox เลยนะครับ แต่ก็จะพยายามหาคอนเทนต์มาลงเรื่อยๆนะครับ เพราะนี่ผมก็ปิดเทอมแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ของเราเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ